รีวิวต้นทุเรียนหลังจากได้น้ำฝนนะครับ ฝนเริ่มตกเข้ามาบ้างแล้วนะครับ มีตกตกหยุดหยุดนะครับ ต้นทุเรียนของเราก็จะสดชื่นนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะมีการแตกยอดเยอะนะ อย่างต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงใบเพสลาดนะครับ เห็นไหมอย่างที่บอกนะครับ ใบมันจะมีสองสีนะครับ มีทั้งเขียวเข้มมีทั้งเขียวอ่อนนะ นี่เป็นช่วงใบเพสลาดนะครับ แล้วก็มีการยืดยอดนะครับ ดูยอดที่เขายืดนะครับ หลังจากได้น้ำฝนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุเรียนชอบน้ำฝนนะครับ เรื่องของแหล่งน้ำนะครับ ท่านต้องจัดการให้ดีนะ อย่างในแปลงผมนะครับ ผมใช้น้ำประปานะครับ น้ำประปานะก็ได้นะครับไปได้นะครับ แต่ว่าดูหลังจากที่เขาได้น้ำฝนนะครับ ดูเขายืดนะครับ เห็นไหมยอดเขายืดได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ชอบน้ำฝนนะครับ ควรขุดสระกักเก็บไว้ให้ดีนะครับ